Thrall versus Valeera.
Watch your back.
For Doomhammer!
เป็นมือที่ hardcore ไปหน่อยนะครับ จริงๆ Earth Shock ก็น่าเก็บไว้นะครับ เผื่อเขาเล่น Crusader นะครับ แต่ก็จะแก้ได้ไม่ให้กี่ใบครับ ซอมบี้ชาวนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะครับ ซอมบี้ชาว มันจะเล่นกลกับเขาได้ไหมนะครับ
Shields up!
อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีนะที่พยายามเล่นกลนะครับ ยังไงเขาก็ตีตีมาได้อยู่ดีนะครับ
Elements guide me.
แบบนี้เธอน่าจะลงตอบสีไม่ได้นะครับ คิดผิดนะครับ ทีน้องอาวุธขึ้นไปตีก่อนนะครับ
It's clobbering time!
แล้วก็หน้าด้านตีไปอีกทีนะครับ แบบนั้นน่าจะดีที่สุด
Elements guide me.
ก็เขามี backstab เลยนะครับ เยติ แบบนี้ก็ดีที่สุดนะครับ เป็นเป้าที่เขาเอาเยติตีมาเสร็จแล้ว เขาอาจจะเอามีดเคลียร์ไม่ได้นะครับ เป้าอื่นนี้เอามีดเคลียร์ได้หมดนะครับ ดีอยู่นะครับผมว่า เล่นกับคอมาสเตอร์ด้วยนะครับ
I wonder.
Squire, attend me!
Ready, sir.
อืม โอเคนะครับผมว่าแบบนี้ แล้วก็จะดูก่อนว่าจั่วได้อะไรนะครับ
Elements guide me.
หวังว่าเขาจะไม่มี backstab นะครับ Deadly Poison อ๋อ คุ้มสุดๆไปเลยนะครับ จังหวะนี้ Cracker แล้วก็มีโอกาสสูงครับที่จะฆ่าได้ อ่า เสือนี่แหละถูกต้อง โอ้ no เรารู้นะครับว่ายังไงเขาต้องใช้มีดเคลียร์เสือนะครับ เราเลยลง Fiery Dragon นะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องเอา สองตัวไปแลกกับ War Golem นะครับ Raging Worgen นี่ยังจะดีกว่านะครับ เขาคงไม่ได้ spare part ที่เป็นทอนนะครับ ถ้าทอนหรือสวิตนี่ ไข่ก็จะมีติดตายได้ อันนี้ตีห้า เราก็อยากได้โทเทมทอนนะครับ จะไม่ค่อยได้นะครับ เหมือนตาที่เล่นมา ถ้าเป็น Arena โทเทมทอนนี่ก็น่ารำคาญสุดแล้วนะครับ
It's clobbering time!
โอ้ อยากได้ไฟ elemental นะครับ ไม่ได้
Troxor! Troxor!
ก็แย่แล้วนะครับ เราก็หวังให้ออกมันตีมิดนะครับ ตีมิดไปไหนก็แย่หมดครับ ตีมิดเข้าหน้าครับได้ดีที่สุด
So many options.
จริงเขาน่าจะเอาออกตีก่อนนะครับ
Wait.
ถ้าเกิด
Who?
กะว่าจะเอาออกตีโทเทมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีดปุ๊บก็จะมีโอกาสที่จะไปโดนโทเทมอีกอันนะครับ
Silvermoon shall not fall.
เละนะครับแบบนี้
Join. Die.
ไม่เร็วนะครับ แต่น่าจะไม่รอดอยู่ดีนะฮะ เพราะเขาเคลียร์ได้นะครับ เอา สามสาม ดี วาย ตีเขามาสเตอร์นะครับ เอามาตีแล้วก็ไนฟ์ทิ้งนะครับ โหย แอสซิเนตเลยนะ ไล่หกด้วยนะครับ วอเตอร์ฟิต โอ้โห เล็กเสร็จเราก็เคลียร์ แล้วเคลียร์ได้อยู่นะครับ ถ้าเราจั่วได้ ทอน
You win this.
No
Thrall versus Gul'dan.
Your soul shall be mine! For Doomhammer!
Master Swordsmith นี่ก็ไม่ใช่ใบที่น่า keep เท่าไหร่นะครับ เราก็จะรีลงหาใบอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ น่าจะเล่น Micro Machine ไปก่อนเลยนะครับ เผื่อเขาแก้ไม่ได้นะ
Yeah, I'll get right on it. Yeah, I'll get right on
โห double Flame Imp นี่เป็น the dream ใน Arena นะครับ เพราะว่าถ้าเล่น Arena แล้วพลิก Flame Imp ได้เยอะนี่ deck จะเก่งมากเลยนะครับ เพราะว่า tempo มันจะสูงมากนะครับ ซึ่งเหมือนเราจะซวยนะครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่มีอะไรเล่นเนี่ยอาจจะรอดนะครับ
So many possibilities.
โห ดีอยู่นะครับแบบนี้ เราก็จะเล่น Feral Spirit นะครับ เพื่อบล็อก tempo ของเขานะครับ
Tis.
โห deck ก็ช้ามากเลยนะครับ อาจจะไม่ดีนะครับ deck ก็ช้า Demon สองตัว เป็นอะไรได้บ้าง Demon ที่มีพีเยอะๆ เขาน่าจะมี Voidcaller นะครับผมว่า
So many possibilities.
เราก็จะกรีดนะครับ
Trogzor! Trogzor!
นี่เป็นการเล่นที่ค่อนข้างกรีดนะครับผมว่า ก็ไม่น่ามีดีกว่านี้นะครับ มันกรีดตรงที่ว่าเราไม่ได้ใช้ขวานตีไอ้ Fairy Dragon
Did someone say Bob?
อ๋อ นี่ก็เสี่ยงมากเลยนะครับ แต่ได้ด้วยนะ โยนฝั่งเราหมดเลยนะครับ บ้าไปแล้วนะครับ น่าจะแบบนี้นะครับ
Elements guide me.
นี่ก็โลโทเทมนะ เป็นโทเทมที่แย่ที่สุดที่เราจะได้นะครับ อันอื่นมีค่าหมดนะครับ
You shall not pass.
Mind if I roll need?
อีกฝ่ายการ์ดขยะเยอะนะครับ โอ้มี synergy นะครับ
X marks the spot.
ตัวนี้น่าจะดู punishing ที่สุด เราก็จะเคลียร์นี้ทิ้งไป
Elements guide me.
การ์ดเราก็จะหมดแล้วนะครับ turn หน้านี่ ถ้าเขาลง minion มาเยอะๆน่าจะลง Cult Master ไปตีแรกแล้วก็จั่วนะครับ
What we do?
แบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ
I can ease your pain.
เพราะว่า Cult Master จะ อืม Cult Master เราจะ Cackle เราตีแล้ว Cackle ไป ตีแล้ว Cackle ไป อันนี้ยังไงต้องตีทิ้งไปนะครับ เนี่ย Cackle ไป
Elements guide.
แล้วก็หวังว่าเขาจะไม่มีเฮลฟงเฮลไฟเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มี Lethal on board นะครับ เขายังไม่ได้เล่น Demon เลยนะครับ รู้สึก เขา Sensing Demon ไปนะครับ
Wanna blow something up?
Bomber อีกแล้วนะครับ เรา activate ไข่ไม่ได้นะครับ รู้สึกเราใช้ขวานไปแล้วนะครับ Rockbiter ครับ ก็แย่นะครับเนี่ย Bomber ทำแบบนี้ แล้ว Shredder ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ Harvest Golem ซะด้วยนะครับ ซึ่ง Harvest Golem นี่จังหวะนี้เราก็เคลียร์ได้ยากมากเลยนะครับ ผมว่าเราจะ go face เลยหรือเปล่านะครับ คือคำถามนะครับ น่าจะเป็นจั่วนะครับ จั่วก่อน แย่อยู่นะครับแบบนี้ go face น่าจะได้นะครับ เพราะเขาไม่อยากขวานนะครับ แต่เราจะตายหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ มันไปไม่ได้นะ ครับ
Die, landlubber.
อีกสองใบบนมือเขาเป็น Demon นะครับ Demon อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนะครับเหมือนเขาลง Mistress of Pain มาแล้วนะครับ น่าจะเป็น Demon ที่ได้จาก Sensing Demon นะครับผมว่า
Drink with me, friend.
Wanna blow something up?
น่าจะไม่มีทางชนะได้แล้วนะครับผมว่าสำหรับอีกฝ่าย เย่ ดีนะครับที่เขาไม่มี follow up turn แรกนะครับ เพราะว่าใบไล่สองไล่สามเขาก็มีเยอะอยู่นะครับ
Thrall versus Uther. I will fight with honor.
For Doomhammer!
แบบนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่พอเราเริ่มหลัง เราก็จะสามารถคอย drop สามออกไปได้นะครับ น่าจะคอย Feral Spirit ออกไปนะครับ ถ้าเขาไม่ลงเราคอย Feral Spirit ออกไป เขาลง drop สองมาเราใช้ Rockbiter เคลียร์ drop สองนะครับ
I smell blood.
ฟังดูเป็นแผนดีนะครับ เราก็จะคอย Feral Spirit
I don't have enough mana.
Bring me steel!
นี่ ผมมึนแล้วนะครับ เราคอย Master Smith ออกไปนะครับ ซึ่งก็โอเคนะครับ ถึงจะเป็นการเล่นที่พลาดแต่ผมว่าโอเคนะครับ ว้าวเป็นที่บ้ามากเลยนะครับ แต่ผมแท็บไปก่อนนะครับ
It's time.
เดี๋ยวจะตีหน้านะครับ ซึ่งก็กลายเป็นว่าก็เป็น turn ที่ไม่เร็วนะครับเนี่ย ค่อนข้างดีด้วยซ้ำนะครับ จะดีมากถ้าเขาไม่เคลียร์ เอโทเทมมานะครับ
Let me think.
คำถามคือเราอยากใบ้ตัวนี้เลยไหมนะครับ
Elements guide me.
ว่าใบ้เลยก็โอเค เราก็อยากได้ drop สี่บ้างนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้นะครับ
X marks the spot.
Elements guide me.
เนื่องจากเรามี Storm Force สองอัน เพราะฉะนั้นเราจะกล้าตีหน้าเล่นอยู่นะครับ เผื่อว่าเขามีอูสอะไรด้วยนะครับ
Not on my watch.
โหแบบนี้แย่สุดๆเลยนะครับ
This is going to be amazing!
ไก่แย่กว่าวิปอีกนะครับ
I wonder. Elements guide me.
เป็นโทเทมที่ไม่ดีนะครับ ถ้าเป็น taunt กันหนึ่งหนึ่งนี่จะดีกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งนี่จะเอาไปใช้เคลียร์ ถ้าเกิดเขาเอาสองสองเคลียร์โทเทมเรามาเราจะเอาหนึ่งหนึ่งไปเคลียร์ได้นะครับ ถ้าเป็น taunt นี่จะช่วยบล็อกตีไปทีหนึ่งนะครับ
Elements guide me.
เป็นการเล่นที่ greed มากเลยนะครับสำหรับอีกฝ่ายจริงแล้ว Feral Spirit นี่ก็ไม่ผิดนะครับ ตาตะกี้น่าจะดีกว่าแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ
Engaging T C one thirty Mental Dislocator.
โอชิบหายนะครับ โทเทมนี่เป็นอะไรที่
Not on my watch.
โอ้เขามี Agent Protector เยอะนะครับ Paladin นี่ ถ้าเกิดเขาคุม tempo ได้แล้วเขา Agent Protector รัวๆนี่เราจะแบบสู้ยากมากเลยนะ ครับ
Reporting for duty.
เราไม่มีใบเคลียร์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะเคลียร์ Feral ได้ง่ายๆนะครับ แถมเขามี heal totem ด้วยนะครับ ที่ Feral จะไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเยติอโลโทเทมนี่
Hmm.
แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่เราจะกู้บอร์ดคืน
Reporting for duty.
เราก็ไม่มีใบกวาดซะด้วยนะครับ
Powering up. Portals online.
เราก็หวังว่าเขาจะไม่เคลียร์โทเทมนะครับ เราไม่เคลียร์โทเทมเราก็พอรอดไปได้นะครับ แต่คงไม่มีใครที่จะไม่เคลียร์นะครับ เมื่อเขาไม่เคลียร์โทเทมเราก็ไม่รอดอีกนะครับ เพราะเขาไม่ healing totem นะครับ
I wonder.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทอนหน่อยเถอะ อ่า แล้วก็ตายด้วย Consecrate นะครับ ซึ่งผมว่าเขาต้องมีแน่ๆเลยนะครับ
Hmm.
ฟอร์ดแทงไหม โอ้ย mech เยอะเหลือเกิน
Reporting for duty.
ไม่น่ารอดนะครับแบบนี้ น่าเสียดายนะครับ
You win this.
เราก็พิดิกไม่ถึงแปดวินนะครับ ก็ได้เงินค่าซองนะครับ ซองร้อยหนึ่งเงินห้าสิบห้าครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แลใบหนึ่งแล้วนะครับ ได้แลใบเดียวนะครับ บ้าที่สุดเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ Draft ครั้งนี้ ก็ได้น้อยไปหน่อยนะครับผมว่าผมก็จะพยายามเล่นให้ได้เยอะนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ชอบเล่นคลาสที่มันเป็น top class นะครับ เพราะว่ามันไม่ตื่นเต้นนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดไม่เล่น top class นี่โอกาสที่จะได้ win ต่ำนี่ก็สูงอยู่นะครับผมว่า เพราะว่าคนส่วนมากก็จะ pick แต่ Paladin Mage Paladin Mage นะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ